ทำงานหนักเครียด พักผ่อนน้อย ตื่นมาไม่สดชื่น ใครกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่บ้างคะ ยกมือขึ้น ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะต้องกลับมาดูแลร่างกายตัวเอง อันดับแรกเลยนะคะ แนะนำให้ทานเป็น Multivitamin ค่ะ อย่าง Biocap Multivitamin นะคะ ตัวนี้จะมีวิตามินที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A E C D E K และแร่ธาตุที่จำเป็นกับร่างกาย อย่างเช่นตัว
Zinc Copper Selenium Calcium Magnesium Manganese
ที่สำคัญนะคะยังมีการเติมกรดอะมิโนที่จำเป็นกับร่างกายคือ L-กลูตามีนค่ะ จะเป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาเมตกับกาบาช่วยให้ไม่อ่อนเพลียเวลาตื่นนอนทำให้รู้สึกสดชื่น และรู้สึกตื่นตัวค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีการเติม Branched Chain Amino Acid คือ L-Valine L-Isoleucine L-Leucine ค่ะ ซึ่งจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดอาการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อ ลดการสลายของกล้ามเนื้อทำให้รู้สึกไม่เพลียค่ะ ตัว Biocap Multivitamin นะคะ ตัวนี้จะสามารถทาน สอง เม็ดหลังมื้ออาหารนะคะวัยเรียนวัยทำงานสามารถทานได้ อย่าลืมกลับมาดูแลร่างกายของเรากันนะคะ